ตอบคอมเมนต์พี่น้องเขาค่ะกวนเตรียมมาว่าคู่เคียวงอกในครับว่าอันคารัตลองว่ากวนเอาค้าในเป็นครูสอนครูกาะอ่าพอเกิดเป็นกวนมาเนี่ยคารัตก็มีองค์เจไปเหรอข้นเนาะไปกับกวนๆเดมันบอลถ่วงเจมันเด็ดถ่วมปลายไงกันเนาะอ่าอย่าก็มันว่าข้าคู่เคียวงอกเมียเนาะข้าข้าในเคียวข้ามงอกค้าก็เลยว่าค้าเนาะข้าหู้อันตั้งมันขาวในเคียวข้าในงอกค้านะเคียวข้าวางก็ค้าผู้อ่อนตั้งมันอ่ะ สังขามมาไถลงในที่ตอกสังขามมาไถลงเหนือเพชรเหนือเลี้ยงมันก็ย่ำหัวขาเขียวงอขะนอเอมันหูวขาขาเขียวงอบนหืออุยก้ายังหลีมันยังยุกยองปั่นเฮียงข่าว่าข้าเป็นคู่เย้าขนะข่าว่าลคะับเขาเป็นคู่ก้นเนี่ยมันก้นหนึ่งก็เตรียมมาขอมาคู่นี่ครับลูกข้าก้นหนึ่งก็เป็นคู่ตต่แต่มันเนาะ ตอนดำมันยังไหนติอันม um. ันป kind of well like ้องใส่ติมันวุ่นถึงติมันวุ่นพอตอนอะติมันติซินนี่ติเปื้อนนั่นนี่ก็เข้ามันป้องใส่พ่องอืออ่าเขียวข้างลวกนี่ก็คาก้มเอาชอบคาในเกี่ยวเข้าสิได้ว่าปอนมันกันเนาะเขียวมันหางลิท่านไหลย่อมันก้มเกี่ยวเข้าสิมาปอนค่ะอือมันก้มมาอิ่มต่างตรงค่ะเขียวมันหางดีเขียวคาหางจ้านี่ก็เขียวคานี่มันเกี่ยวเข้าสิได้เลี้ยงไฉเจอค่ะตุงวันบ่ในค่ะอือ กุ้นนกคัคนนะี่หางพางไผยนกในี่เผยดีหางดีเผยดีคิวเงาะคิวมุน่นเผยดีคิวว้างเกี้เผีคยวเขาต่างเผาเผีคยวเขาดิ่ง,ง,ผง,งนะเผยกันเนาะเออกวัญดีดีว่า,าไป่วนี่เออเขาทัดสร้างด้วยตัวเจ้าเก่าดีดีมอเตรียมดีด้สิเลยหมอเสียมอนี่ยจะนี่เด็กเกี่ยวค่ะอืมมันก็ยังห้องเขาเป็นคู่อยู่ตอนดับมันกันเนาะเ <c oughs> ออจางเป็นสังกัดเนาะเออกุ้นนกคันนี่ลองคิวเงานะลองคิวว้างลองเออคิวหางดีนี่เ่มย้อนมาค่ะมันเปลี่ยนมาหางมันป่วย อมันมีขึ้นหยับซังว่าใครมีก็อย่างไรกันเนาะส่วนเขืองอกเขืองมูลเมืองไทยในเพิ่นยังมีดีร้านมีเขียวเขียวหางดีบ่ก็เกี่ยวค่ะเพิ่นดเียนดอันมขึ้นันเนาะเไลเตอร์ายามเปนรายปีค่ะอ่าตไลใส่เงินเสียงเป็นรายหมื่นค่ะเออมีซื้อได้คาในังคาเียวคาหางดีนี่ค่กมีขึ้นอะอืยก็มันใส่เงินนําอ่าเงินโหมนมานั่นต้นดเมีเขียวกซื้อดัยนั่นมันล ทยงตาอันเนี่ยเคี้ยวได้หมหางดีจิตอ่ก็มันกินเข้าวไรอยู่มันเปื่อนเลยค่ะก็เมกอ่ะอืออ่าพนะี่น้องเขาข้ากระใส,าาสามาก่ะในเคี้ยววางเนี่ยข้ากระใสข้าใสเม้ามันดีอ่ามันเบื่ออันอ่าสภาวะเนี่ยครัอ่ามาใสา่แล้วก็กินช้างก็มันดูดออกแค่น,น,นี้ค่ะเที่ยวลองหนึ่งก็มันบริวอยู่ครับในข้าวกลมใส่ข้าออกเปรี้ยวครับใน ค่าใส่มาสกเหลียวในสามพันค่ะพี่น้องเขาว่าอืะเออยอนบนไหนเละอ่ากวนก่อนดีๆกับวางบนในทัตชังตู้เจ้าเก่าลีมอกะหือแก่มอกะหือเล่ามอกะหือเขี่ยมอกะหอือเข้าว่าเขาอยากต้วยตัวหางลีไหนเนี่อันบนหางลีหรือเจ้าเก่ามีแทียงครับเขาเอาหางลีเอานี่ยเปิ้นก็ตัยว่าหางลีอย่างหางผังเจ้าเก่านั่นกูยกับ่นน้ำเจ้าเก่าดีน้ำเจ้าเก่ายังตึก ทัดเตรียมสีเตี้ยมนี่เตรียมว่าผลจะไหนเด้มอมีขึ้นฟองเนาะ,ะลูกเหียนลูกเหียนขากโกหนึ่งคันนี่มันก็กห้องคาราคู่น่นขนาดเนาะ,ะลองเตงค่ะดีคาาดมากจริงเนี่ยขากโกหนึ่งขาลูกล้างขากัขึ้นหูเหียนจริงเนี่ยบนก็กห้องคาราคู่ปกคกฟองค่ะอาเภอปูนบินคู่ยังห้องคาราบินคู่แที่ยงะอะปีนออ้องเขาซึ่งอยู่กาดีกวนเอาขาเนี มันเดินหลุ่ยไรมีเยอะขนาดหนออ่าอันซี่อันนี้อันวางกันนัน้บไรพิซซ่าสังมีข้าวยำเตรียมวางขันมาแทงสังมีข้าวยำเตรียมปัดด่างถึงมาขาแทงหน้าอ่าดุเขียนเอาขาโกนให้ขนาดหนอวิการซื้อนั่นได้ข้าหันเขาอ่าส่งบอลอ่าสติงเกอร์ส่งบอล่าลูกโขดใสมาตั้งหนับตั้งหลายขนาดหนออ่ามีอยู่ฮากโกะค่ะบฮากคอมเมนต์อ่าอันเตรียมมาอันเป็นด่างดีกเป็นมีก๋อยเหลวย์ขนาดมีดุเขียนเอาขาโนให้ เทียงหลายๆก็ยันได้เขาส่งว่าสัดิงเกอร์ว่าโอเคว่าห่างหูเสือว่ายันในขนาดน้อเขาเตรียมมาด้วนั่นมางกองบางไรข้าวยำโดนดัดเดกัดตอบข้อเมียนปีน้องเขาไลายไลายอีนั่นในข่าวก่องบ่มีข้าวยำเตันติเตะเดย์ย้อนน้อมขนาดติ่มในตอบวันมังอันมังลองปีน้องเขาเตรียมปันตั้งถึงมาอันซืดออันแจงข้นเขื่อนเขี่ยมีทั้งน้ำทั้งหลายค่ะก้อยังข้ามในตอบวันก็ย้อนน้อมขนาดข้าก็ขึ้นกดโฮเทลบันกูโก้ขนาดตีอัน ดักมาดักดีดักลายมาตั้งฉากที่หนึ่งคับเนาะบางกลอกบางไหลขายยังประกาศลัดป้าลองขายยาเห็ดทางเศร้านี่ก็ลัดป้าครับเนาะสั่งปีน้องเขาเคยกับสีมาอะไรครับยาเห็ดทางเศร้านั่นเปลี่ยนคมในก็ยังไหลยาอะไรสวยไรเนี่ครัเนาะเป็ี่นคมก็ยาหายบางก็มังกวนยังเปลี่ยนจุดเพิกจุดฟื้ดดุดเย็นในก็ยังหายครัเนาะเออเจ้านี่ยาเห็ดทางเศร้านั่นมันมีความดีเต้เต้นี่ครับ ทางพี่น้องเขาใครฮู muscle, ้ล huh? ่ะอย่าย่ำมันก็อ่าแต้มคอมเมนต์มาไหลค่ะเนาะพี่น้องเขาอืมเป็นซึ้งมีซึ้งเอาค่าต้องตักกันอ่าอันคารัทอ่ากว่าลองอียาแน่มันติดอันพรดีดอนดากฝุ่นก็อันมียกกระดังเปลี่ยนค่ะยาอันคืออันเก่าแน่มันนําก็ช่วยฝันควรซื้ออันมีดังเปลี่ยนค่ะเนาะซื้ออันมีดังเปลี่ยนได้กากแย่ปันไหลย่อเฮาก็คลายค่ะอืมก็กลับบ่ปอค่ําคลายบ่มียก พอครมีโยกดั้งเปลี่ยนพอป้าอยู่เดียวค่ะเข้มเดียวกูเมียวค่ะเนาะพอป้าอยู่เดียวค่ะเข้มเดียบสีซื่อสีฟืองเลยกายยานั่นเขาขำกูกลางค่ะเขาขูมันเขี่ยนไว้เขาขูซื้อมาสิได้กินเดียมเงินอกเหมือนใสก็นั่นก้อยอืมจ้่ค่ะมาเพิ่มมาก็แล้วมาเพิ่มมาค่ะอ่าพอเขาซื้อมาเลยอ่าเหมือนหนังอันเขาประกาศลาดขาย่อเขาเขาซื้อมาเลยกินเดี่ยะมันหายเนี่ยเสียายคราบเงินเนี่ยอืมก็คือก้มเสียไรค่ะ อียาไม้คือวันอันวันก็ขายำอะไรกินมากค่ะเนาะอ่ากับบนมาในคันนันบนรับเลยคันซื้อกินอ่ายาไม้คือวันหนึ่งขดได้เป็นกะหือมขุขาลืมไปแล้วค่ะเนาะวันนั้นอ่าเจ็บรอยบนค่ะแหละอียาอันบนประกาศขายนั่นหากไปใกล้สั่งซื้อมาก,กินค่ะอือไว้กัมังซื้อมาลองมันเด่มป้องเมียน ดึงรวมเฮาก็เบิ่งนึงแลมันเต็มหายจังน uh ี่ก็สิมีนั่นันน่ะเนาะอ่และถ้าก็ขึ้นซื้อกินอย่าให้ทางเาในอ่าเลยว่ามันเมียนเดมมเฮาก็นึงนั่นกันน่ะเนาะอืองไข่โหจงี้น่หายวิค่ะเป็น10ปอกค่มเวอือันคาหันพรดีมันเต็มๆในไข่ในหายเตะค่ะอืหายขาดแล้วข้าก็สิกินมาอีกเนาะข้ากินมา อเมื่อเด็ดสากกินหนึ่งกล่องสองกล่องนั้นก้อยก้กผู้พ่อดีเปลี่ยนกันหรอก,กาคาคา้อยก้าัาซึ้นซ้ำขึ้นซื้อกินกว่าเซอร์กว่าอ่าเขามันเพิ่มแถมไปอยู่เดี่ราคาไรกูไปงันเนาะอ่าอียาบางซื้อบางรองเพราะาขาจินเพราะเขาขึ้ดื้อกว่าซ้ำขึ้นป่อในก็มีกันเนาะพราเขาขาขึ้นจินมันขึ้นหายในก็มีค่ะ อียาเหตุทางเท่าในมันจวยบอลป้าอยู่เดียวค่ะเปลี่ยนลายรองรุ่นไนกันเนอเดี๋ยวว่าคขามาโองค่ะใครขายดีขาดอ่าใครขายขาดดีมันรั่นเลยกันเนอเข้าพี่น้องเขาซื้ออันมีโอกาสตั้งเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนโคมเปลี่ยนหไข่โหจี้หัเงี้ยเปลี่ยนเอียงจีบเอียงคืนมีลมไก่มีลมโคนอยงโคนหิงข้อป้อมเหมือนกันกันหนอเออซื้อในก็อย่าไรไหนค่ะสังกัดพี่น้องเขาสนใจใครกับสิบมาเลยค่ะสังเรื่องสนใจใครกับสิบมาดีค่ะ กับสิบกับทังดีทั้งตั้งในก๊วนไรค่ะเนาะพี่น้องเขาเป็นสังฆะสั่งซื้อดีพี่น้องเขาประกาศขายอย่งก๊ไล่แค่บรรยงค่ะเดียกับสิบมาที่ค่าก๊ไล่ค่ะอ่าลายอยยามันค่าเดียกับสิบวันค่าเดียรัดปันอ่าค่าเดียวเอากามันสูงสีอันเปืนขายอย่งค่ะท่านมีนำจากที่นอ่าค่าขายประกาศขายในขายซ้อมหนังปักป๋งในผู้ดีสั์ขายอะไรค่ะกาส่งมันมีสีบัตเชเปียค่ะส่งพี่กูดีค่ะในเมืองไทยอืมพี่น้องเต้าคามยุ่มกับสิบมากค่ะ คาเดีกกับ10ปันส่งมาดีอยู่อ้วนเงินค่ะนอาอ้วนเงินกว่าเจ้ากเก่าเกือ 1. 5, 1. 5กหนกล่องห้างกล่องก็เก้าร้อยอ๋อหยเกบกวาบทค่ะบอเปลี่ยนชุดสี่กล่องก็พันสองเก้าสิบกวาบาทนี่ค่ะนะปี่น้องเขาาภปี่น้องเขา่ะะอ,งขาองเจอใครเปลี่ยนคาเรนนำสีนั่นอออกก็ได้ก็ได้าากาขันกันเหรอในก ส่งไปกับสิบกันมาแทางกำหนึ่งคันเนาะอ่าเราอย่าเยี่ยมมันใครนเลยน้ำเพิ่มอ่หรือเสีสี่กล่องนั่นก็กระนั้นก,กันนั่นกาคือเนี่ยเขาค่าสงไปอุบก,กันแทงกันเนาะอ่าอันไหนมาลัดลองสองเปลือคันเนาะหนึ่งกล่องก,งกาคือสองอสีกล่องกาคือเนี่ยเขามาลัดปันสองเมี้ยเนี่ยค่ะอืมยินดียินร่วมคันเนาะพี่น้องเขาฝันดา่าถึงมาซึ่งวันนีเดียนมีเขายามติวตมต้วตังโัดตันเสร็จล้ว เต็มต่างคอมเมนต์มากันเนาะใครป้องใครลาใครซื้อใครนี่จึก mm ็ตามซะพี Nacht ่น้องเฮาเข้ากูโก้ค่ะอ่าลูกเหี้ยเอาขากูโก้ค่ะเนาะเออขาก็นึงก็เป็นคู่สวนขายยาค่ะ